เด็กใหม่มึงทำอะไรวะ เบรกไม่อยู่ โอ้ เด็กใหม่ทั้งนั้น เบรกไม่อยู่ครับ เอายังไงติดท้องอ่ะ ใส่โลครับ <laughs> เบรกไม่อยู่ ปีนคันนา โอ้ แต่ละคนมีแต่ความฮา อันนี้ก็เจ้าชงครับ หวานเย็นครับ ฉายาหวานเย็น เย็นเฉิบ นี่ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสี่ยตัวครับ นี่ก็ฝึก กำลังหัดฝึกพวกน้องๆ หลานๆ นะครับ ใครไม่เป็นจับให้เป็นทุกคนครับ พอได้พักครับ ตอนขับไปแรกๆ นี่อยากขับ อยากขับนะครับ พอกลับขับไปนานๆ นี่ โอ้ย ขี้เกียจคักเลยบัดนี้ <laughs> เลย หลังคามันเตี้ย ของผมยังไม่ได้โหลด แต่ละคน หัวจะปวด นะ เออ เอาแล้วครับ ลืมตัด รถไถนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ มันต้องตาไวมือไวนะครับ บางคนขับเป็นอยู่ แต่เลี้ยงคอนโทรลไม่เป็น รถก็โอ้ยอืด มันหลายอย่างครับ รถไถไหมครับ ไม่ว่าแต่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ขับ ใครขับก็ได้ครับ เดินหน้าถอยหลังเนี่ย แต่ถามว่าผมไม่เก่งหรอก เรื่องเก่งอะ ผมไม่เก่งหรอก แต่ก็คือบอกได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ไม่มีใครเก่งมาหรอก ต้องฝึกต้องหัด อย่างเจอหน้างานแต่ละหน้างาน ก็ต้องดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนที่เวลาเจ๊เอ๋ถ่ายเนาะ เวลาผมขับนะครับ ก็ดูนะครับ ก็ติชมกันได้ครับ ถ้าผมขับก็ติชมกันได้ว่าเป็นยังไงนะครับ เจือน เจือนแต่ก็ได้ตัว เนี่ย เวลาอย่างเงี้ยมันไม่เท่ากันเห็นไหม เนี่ย การขับไถมันต้องกินให้มันเสมอกัน เห็นไหม ฝั่งนี้เรือใหญ่นะครับ ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับ บางคนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับ อันนี้ทฤษฎีนะครับ สมมุติถ้าฝั่งนี้ใหญ่นะครับ เราก็ต้องเหยียบฝั่งนี้ เริ่มต้นมาแล้วเราก็ทำไงก็ได้ให้มันไปเนี่ย ตรงเนี้ยประมาณเนี้ย ตรงที่ผมชี้อะ ประมาณเนี้ย มันจะกินปุ๊บมันก็จะเสมอกัน มันจะสวยครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าคนไม่เป็นก็คือจะประมาณนี้นะครับ ถ้าคนไม่เป็นก็ประมาณนี้ มันหลายอย่างครับ รถไถไม่ใช่ว่าจะไถเก็บงานเก็บอะไร เจ้าของนาจะถูกใจหรือเปล่า เป็นแบบไหน ไถได้ ใครก็ไถได้นะครับ เนี่ย อย่างนี้เสมอหมด เนี่ย ร่องของผมทั้งของน้องเนี่ยครับ เสมอกันหมด เนี่ยครับ เสมอกันหมด เพียงแค่มันจะเสียแค่ คือเก็บมุมนะครับ เก็บมุมที่เขาจะติชมนะครับ ถ้าอย่างนี้ไม่เป็นร่องถือว่าโอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคไหมครับ FC ก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ว่ายังไง แสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับ แสดงความคิดเห็นหน่อย ว่าผมพูดไปถูกไหม อะไรยังไงนะครับ ตั้งผานก็จะตั้ง คล้ายๆ กันนะครับ ของผมจะใส่รูในนะครับ ของน้องก็จะใส่รูนอกนะครับ ก็มีผลไหม ก็เท่าๆ กันครับ เนี่ย ขี้ไถก็ประมาณเท่าๆ กัน ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ความแตกต่างก็ไม่เยอะ เนี่ย จุดไฟนิดเดียวลามไปหมดเลย ทีนี้เวลาไถก็ไถยากครับ ฝุ่นทีนี้ ฝุ่นเลยครับ ไงง่องเลยเหรอบัดนี้ ก็นี่ก็ออกมาไถตั้งแต่เช้าแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มก็ 7 โมงนะครับ เมื่อวานก็สองคันก็ 30 ไร่ ก็ถ้าผมกับน้องนะครับ ไถสองคนแบบทั้งวันแบบเต็มๆ เลยก็น่าจะประมาณ 30 เกือบ 40 ได้อยู่นะครับ สองคัน วันละ 40 ไร่นะครับ ถ้าแบบนาใหญ่ๆ นี่คือสามารถแบบทำไร่ได้ แต่อย่างเงี้ยนาเล็กๆ มันทำไร่ยากครับ เพราะว่ามันต้องเก็บงาน มันต้องตัด โอ้ หลายอย่างครับ ถ้าเป็นนาใหญ่ๆ นี่ โอ้โห แป๊บเดียวปึ๊บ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  เสร็จไวนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกคนนะครับ ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ คอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าผมนะพูดถูกไหมว่า งานไถนี่แต่ละที่ แต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ มันหลายอย่างนะครับ คนขับก็มันก็แล้วแต่ความคิดแล้วแต่บุคคลนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บายบาย สวัสดีครับ